ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสมองของเรา มันถึงมีอาการที่เรียกว่าเป็นโรค multiple sclerosis หรือ เอ็ม เอส กัน ก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปแล้วในคลิปหนึ่งบอกว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับเซลล์ประสาทในสมองของเรา คราวนี้มารู้จัก คร่าวๆของเซลล์ประสาทในสมองของเราก่อน ให้ดูศีรษะของผม ศีรษะของผมเนี่ยเสมือนหนึ่งเป็นแค่การเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ เสมือนหนึ่งเป็นนิวเคลียสของเซลล์ประสาทสมอง หรือที่มันเรียกกันว่า neuron ไอ้นิวเคลียสตัวนี้มันก็มีการทำหน้าที่ประมวลผล ก่อนที่จะส่งคำสั่งออกไป ไอตอนที่รับข้อมูลเนี่ยสมองเนี่ยมันรับผ่าน ไอกิ่งก้านสาขาแบบนี้ นะฮะเซลล์สมองจะรับผ่านกิ่งก้านสาขาแบบนี้ไอกิ่งก้านที่ว่านี้เขาเรียกว่า dendrite นะมันเป็นตัวที่รับข้อมูลมาจากเซลล์อื่นๆ แล้วก็ส่งผ่านเข้ามายังนิวเคลียสเพื่อให้มีการประมวลผล เสร็จแล้วพอประมวลผลเสร็จปุ๊บไอเซลล์สมองตัวนี้จะส่งผ่านก้านก้านหนึ่ง นะ เหมือนเป็นแกนแกนหนึ่งเขาเรียกว่า axon A X O N axon เนี่ยยาวได้แบบมากๆก็มีสั้นๆก็มี นะฮะคราวนี้เซลล์สมองบางประเภท นะ มันจะต้องมี axon แล้วบน axon เนี่ยไอ้ที่เป็นก้านแบบเนี้ย มันจะมี ปลอก นะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่าไมลิน นะไมลินเนี่ย เป็นตัวที่ เอามาไว้ทั้งคุ้มกันตัว axon และเอามาไว้เพื่อเร่งการเดินทางของข้อมูลที่จะส่งผ่าน axon ของเซลล์หนึ่งไปสู่เดนไดรต์ของอีกเซลล์หนึ่งโอเคไหม คราวนี้คนที่เป็น เอ็ม เอส เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ไอ้ไมลินเนี่ย มันหายไปคือมันอาจจะโดนภูมิคุ้มกันเนี่ยมาทำลายนะไมลินเนี่ยมันเป็นแค่ เหมือน ไขมันน่ะนะครับเป็นสารประกอบไขมันแล้วก็หุ้มเป็นข้อข้อเป็นปล้องปล้องเป็นปลอกปลอกนะฮะ หุ้มแอ็กซอนไว้อย่างที่บอกเวลา ข้อมูลจะเดินทางเนี่ยเขาจะกระโดดข้ามการกระโดดการกระโดดข้ามไอ้ไมลินเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันทำให้การเดินทางของข้อมูลนั้นมันเร็วขึ้น คราวนี้พอไมลินถูกทำลาย ไมลินมันมีไม่ครบการกระโดดข้ามของข้อมูลที่ผ่านแอ็กซอนของเซลล์ A หรือเซลล์ที่หนึ่งไปเซลล์ B หรือเซลล์ที่สองเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่ามันเกิด แล้วมันผิดปกติ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ เราอะ มีอาการที่มันไม่ปกติ เช่นอย่างที่บอกนะฮะ บางคน คือระบบประสาทอัตโนมัติจะต้องรู้ไงว่าตอนนี้น้ำลายในปากเราอ่ะมันเยอะแล้วเราก็กลืนน้ำลายโดยเราไม่ต้องสั่ง แต่ปรากฏว่าระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมการกลืนน้ำลายนั้นเนี่ยไอตัวแอคซันนั้นน่ะ นะฮะ เมลินบางตัวของมันเนี่ยมันโดนทำลายไป ดังนั้นเราก็จะไม่รู้จักที่จะกลืนน้ำลายในเวลาที่พอดี เกิดการทำลายไมลินเยอะๆขึ้น พัง น้ำลายก็ไหลออกมา อย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนควบคุมการทรงตัวไม่ได้เพราะไมลินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ พวกมอเตอร์นะฮะหรือว่าการเคลื่อนไหวเนี่ย มันพัง อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง หรือบางคน ที่เกี่ยวกับการมองเห็นนะฮะพังเพราะฉะนั้นมันก็เลยมองเห็นแบบผิดปกติเหมือนที่ผมได้เคยยกตัวอย่างไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่า มองเนี่ยมองบางทีมองเห็นไม่เต็มจออย่างนี้เป็นต้นนะฮะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่น่ากลัวมาก แล้วผมบอกอย่างนี้นะ เอ็ม เอส เนี่ยนอกจาก สาเหตุที่แท้จริงยังไม่สามารถฟันธงว่าคืออะไร อาการก็หลากหลายแล้ว ที่แย่ไปกว่านั้นคือไม่มีการรักษาใดที่มันสามารถรักษาได้โดยตรง แบบที่ผู้คนจะเข้าถึงได้ง่ายๆนะฮะ ฉะนั้นมันน่ากลัวมากบางคนบอกเอ้ยใช้สเต็มเซลล์โอ้โหสเต็มเซลล์แม่งแพงนะแล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่ายังไม่มีใครที่จะแบบว่ามา confirm ตรงนี้ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่ สนใจห่วงใยสุขภาพตัวเองอะ ข้อแนะนำนะอันดับแรกนะ ถ้าคุณสูบบุหรี่หรือคุณเสพสารเสพติดนะ เลิก อันดับที่สอง คุณจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพราะถ้ามันไม่เพียงพอเนี่ยภูมิคุ้มกันมันตก อย่าลืมนะฮะ ไอ้โรค เอ็ม เอส เนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองหรือโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะ autoimmunity นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองให้เป็นปกติ กินหวานมาก คุณก็อาจจะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองได้เช่นกัน นะฮะเกิดมันมีความอักเสบในสมองมาก นะ ภูมิคุ้มกันก็มาทำลายความอักเสบในสมองทำลายไปทำลายมาทำลายไมลินด้วยเลยอย่างนี้น่ากลัวมาก นะครับ ฉะนั้นใช้ชีวิตให้มันสมดุลอย่าใช้ชีวิตสุดโต่งทางใดทางหนึ่งเกินไป ด้วยความหวังดีจากใส่ใจกินอยู่เป็นสวัสดีครับ